สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอังกฤษและชาวยุโรป เมื่อสาวมุสลิมสัญชาติอังกฤษ ที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ พวกเธอต่างพากันไปเรียนศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย ซึ่งกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้ ในเว็บไซต์ BBC ซึ่งก็มีชาวอังกฤษและชาวยุโรปเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
And speed it up as fast as you can. 10, 9, 8, 7, 6.
It really breaks down that stereotypical idea of this oppressed Muslim woman that sits at home, cooking, cleaning, has lots of kids. People look at me and the misconception that they have is that I may be one of these like quiet, withdrawn women. And actually I'm teaching a very powerful and empowering martial art. They don't feel confident walking around by themselves. Had women that have had like scarves pulled off their heads, or women that wear niqab that quite often become a target.
I've had a lot of Islamophobic comments from strangers, especially after the whole Paris and Brussels attack, such as terrorist or people making comments about me having a bomb.
Because kickboxing gave me self-confidence. Before, like when people shouting at me Muslim, I start crying. I don't know what to do. I didn't know how to stand for myself and how to protect myself. I start crying and went inside the house and I don't want to go out. But now I don't feel like this.
It's an empowering sport, and it's a great form of self-defense, and it just builds confidence amongst them. I think there's not that much available for women only, and that's something that really draws Muslim women in. In general, if you look at bullies in schools, or if you look at people that are like maybe they're going to mug somebody or something like that, they'll look for somebody that's very vulnerable. Whereas if a person already has confidence and they know how to defend themselves, they're less likely to become a victim in the first place. And that's something that I really try to put into people's minds, that it's not about being super strong, it's about just gaining the confidence and having the skills to know that you could defend yourself should you need to, and then hopefully less likely becoming a victim.
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ การเป็นผู้หญิง ฉันคิดว่าผู้หญิงทุกคนควรเรียนรู้วิธีการป้องกันตัว ความคิดเห็นต่อไปครับ ยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดว่าคุณจะสนุกกับสิ่งนี้ เพราะมันรวมสองสิ่งที่คุณหลงใหลเกี่ยวกับมวยไทย และความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้หญิงทุกคนต้องสามารถป้องกันตัวเองได้ ขอให้อยู่อย่างสันติ และสามารถต่อสู้เพื่อชีวิตที่เราสมควรได้รับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ปกป้องตัวเองเป็นกุญแจสำคัญของความรักและความปลอดภัยสำหรับทุกคนอีกมากมาย ขอบคุณ BBC สำหรับการรายงานข่าวนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้หญิงทุกคนควรรู้วิธีเสริมพลังให้กับตัวเอง ด้วยการเรียนมวยไทยขั้นพื้นฐาน ความคิดเห็นต่อไปครับ สตรีมุสลิมที่ตั้งถิ่นฐานในอังกฤษกับครอบครัว พวกเขาได้ลิ้มรสอิสรภาพ และมองเห็นโอกาสที่เปิดให้พวกเขา ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นแง่บวกมาก ฉันรู้ว่าการเรียนมวยไทยจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้หญิงทุกคนที่มีอุปสรรคในการออกไปนอกบ้าน ความคิดเห็นต่อไปครับ สามีคุณอนุญาตไหมให้คุณเรียนมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงมุสลิมเท่านั้น ที่ต้องเรียนมวยไทย ผู้หญิงทุกคนควรมีศิลปะการต่อสู้ ความคิดเห็นต่อไปครับ การเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตาม ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้ชายคนไหนที่บอกเลิกผู้หญิง ผู้ชายคนนั้นก็สมควรโดนเตะถั่ว ถั่วคงหมายถึงอันนั้นของผู้ชายนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันคิดว่าผู้หญิงทุกคนควรเรียนรู้การป้องกันตัว โดยไม่คำนึงถึงศาสนาและเชื้อชาติ ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นการดีมากที่จะมีเกราะป้องกันตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเธอทำสิ่งนี้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและป้องกันตัวเอง พวกเธอคงไม่ใช้ศิลปะการต่อสู้เพื่อไปทำร้ายใคร ความคิดเห็นต่อไปครับ ในฐานะผู้หญิงที่ได้รับประโยชน์อย่างมากจากการเรียนมวยไทย ฉันคิดว่าตัวเองยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนควรได้รับการสอนให้ป้องกันตัวเองในทุกสถานการณ์ ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกดีที่พวกเธอชอบมวยไทย ยินดีต้อนรับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้หญิงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปครับ โปรดแสดงความเมตตา และให้พวกเธอได้เรียนศิลปะการต่อสู้ พวกเธอแค่ต้องการป้องกันตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันชอบความจริงที่ว่าพวกเธอจะสามารถปกป้องตัวเองได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ศิลปะทั้งหมดเกี่ยวกับการป้องกันตัวไม่ใช่ความรุนแรง ความคิดเห็นต่อไปครับ เมื่อฉันโตขึ้น ฉันหวังว่าฉันจะได้เรียนมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ บางทีผู้หญิงคริสเตียนทุกคนควรเรียนมวยไทยบ้าง เพราะดูเหมือนว่าเราเป็นเป้าหมายของพวกเธอ ความคิดเห็นต่อไปครับ สุดยอดไปเลยคุณผู้หญิง ความคิดเห็นต่อไปครับ ว้าว ฉันต้องการเรียนศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอตั้งใจทำร้ายสามี แต่กลับบอกว่าเธอแค่ป้องกันตัว ความคิดเห็นต่อไปครับ ว้าว โดนใจมากสาวมุสลิม ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันเป็นสาวมุสลิม ฉันควรเรียนมวยไทยเหมือนพวกเธอไหม ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันชอบศิลปะการต่อสู้มวยไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีมากคุณผู้หญิง ความคิดเห็นต่อไปครับ เยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเธอใช้มวยไทยกับสามีไหม ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีต่อใจ ความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ ภูมิใจกับมุสลิม นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอังกฤษและชาวยุโรป ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ